เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวต้อนรับนะคะสำหรับผู้โชคดีรวมถึงพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็แฟนคลับของพี่ก้องนะคะเข้าสู่บรรยากาศของงานแฮปปี้สุดฤทธิ์ฟินสุดใจกับก้องสหรัถนะคะวันนี้รับรองว่าแฮปปี้แล้วก็ฟินสุดๆอย่างแน่นอนเอาล่ะแต่ว่าตอนนี้ค่ะบรรยากาศหน้างานคึกคักอลังการมากๆเดี๋ยวไปดูด้านในกันบ้างดีกว่าว่าบรรยากาศในวันนี้จะฟินฝุดฟูนเบยขนาดไหนไปติดตามด้านในกันเลยนะคะโอเค โอเคตรงนี้เนี่ยก็มีนะคะเป็นขนมแบบกรุบกริบเบาๆนะคะให้ผู้โชคดีทั้ง สามสิบ ท่านรวมถึงผู้ที่เข้ามาร่วมสนุกกับกิจกรรมของเราในวันนี้เนี่ยได้เติมพลังกันก่อนที่คุณจะเข้าไปเสียเหงื่อให้กับเกมของเรารับประทานอาหารกันในโซนนี้ให้อิ่มอร่อยก่อนนะคะเกมของเรามีชื่อเกมเก๋ไก๋ไฮโซว่าเกมเก็บกล้องเกมเก็บกล้องเดี๋ยวเราจะมีเวลาให้ทั้งหมด หนึ่งนาทีในการเก็บภาพพี่ก้องกลับบ้านด้านในมีรูปพี่ก้องอยู่เยอะมาก เหลือเวลาอีกสามสิบวินาทีเออเดี๋ยว คือเวลาเหลือค่ะแต่รูปไม่เหลือแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งโซนที่ห้ามพลาดเด็ดขาดและใครที่ถ่ายรูปและก็แชร์ลงใน ไอ จี แล้วเรียบร้อยใส่แฮชแท็กมาที่แฮปปี้สุดฤทธิ์และรูปเก๋ๆคุณจะได้กลับบ้านไปอย่างแน่นอนเซลฟี่ปิ้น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 
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่ก้องสหรัถค่ะ มาวันนี้นะคะทุกคนเนี่ยจะได้มาร่วมกิจกรรมนะคะ Cooking ฟินเวอร์กัน นั่นก็คือทุกคนเนี่ยจะต้องมีการ ออกแบบแล้วก็ตกแต่งคัพเค้กให้โดนใจผู้ชายที่อบอุ่น นุ่มนวลเป็นอะไรคะเป็นปากทำไมคะ
อยู่ไกลกันเกินครึ่งฟ้า หากยังมีใจคุ้นกัน จะโยงใยความสัมพันธ์ จนมาพบกันใกล้ตา เก็บเธอไว้ ข้างในจนลึกสุดใจ ได้คิดถึงเธออีกคราว เมื่อวันที่เหงาจับใจ ไม่มีใครฉันยังมีเธอ หากเธอคิดพบรักที่ชื่นช่ำอย่ามัวทำตัวเองมืดมน อย่ากลัวฝนถ้าฝนนั้นเย็นช่ำอย่ามัวทำตามความคิดเดิมลองคิดดู ลองหาทางสู้กับฝน ขอบคุณครับ
ถามพี่ก้องหน่อยดีกว่านะคะรู้สึกยังไงบ้างคะกับการที่เราได้มาเอ่อเจอแฟนคลับที่น่ารักแล้วก็ได้ทำกิจกรรมร่วมกันด้วย
ครับ ก็เป็นบรรยากาศที่น่ารักอีกวันหนึ่งของผมเลยนะครับ ขอบคุณ dtac ที่ทำให้เกิดวันนี้ขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็มีบรรยากาศที่ดีมาก ผมไม่ค่อยมีโอกาสได้เล่นดนตรีแล้วก็เห็นตึกแบบนี้เลยนะ แล้วก็มีแฟนคลับเยอะแยะ น่ารัก